ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์อนุสรณ์สึนามิบ้านน้ำเค็มนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสมานำลึกนึกถึงเรื่องราวดีๆ รวมถึงหลักข้อคิดหลักธรรมต่างๆ ให้ได้เห็นคุณภาพรวมถึงการตระหนักตื่นรู้บางสิ่งนะครับ สิ่งสำคัญคืออยากให้เห็นด้านหลังก่อนนะครับ ก็ จะมีอิฐมวลต่างๆ ที่เป็นภาพรำลึกนึกถึงนะครับ เหตุการณ์ของผู้ที่เสียชีวิตในบริเวณด้านนี้นะครับ แล้วก็ด้านนู้นก็จะมีการทำเป็นรูป curve เพื่อที่จะให้เห็น สิ่งสำคัญก็คือเป็นเหมือนคลื่นสึนามิที่ซัดใส่นะครับ สิ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้ในเรื่องนี้ก็เลยมีหลากเรื่องราวเลยแต่ขออนุญาตถอดบทเรียนเป็นเรื่องราวสั้นๆ เข้าใจง่ายก็คือคุณค่าของชีวิตหรือว่าอนุสรณ์ของชีวิตนั่นเอง จะบอกว่าพวกเราทุกคนสามารถสร้างคุณค่าชีวิตหรืออนุสรณ์ชีวิตไว้ ดั่งที่เรายืนอยู่ตรงนี้ได้ด้วยการใช้พื้นที่ชีวิตให้เหมาะสมและมั่นคงนะครับ เพราะว่าพื้นที่เหล่านี้ที่เห็นนี่คือถือเป็นอนุสรณ์ที่ทำให้รำลึกนึกถึงเรื่องราวของในอดีตที่เกิดขึ้น และในพื้นที่เดียวกันที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ ก็เป็นพื้นที่ดีๆ ที่ยังมีนี่ครับ แสงสว่างแห่งธรรมหรือว่าพระพุทธรูปเป็นมิ่งขวัญฉะนั้นในพื้นที่เดียวกันเนี่ย มันมีทั้งพื้นที่ดีและร้ายเปรียบเหมือนชีวิตคนเราก็เช่นกัน ก็จะมีทั้งพื้นที่ดีและร้ายในตน อยู่ที่เราจะจัดสรรชีวิตของเราให้มั่นคงหรือว่าใช้พื้นที่นั้นอย่างไร นี่คือหลักข้อคิดแรกนะครับ แล้วก็หลักข้อคิดที่2ก็จะเห็นว่าคุณค่าของชีวิตเราเนี่ยก็อยู่ที่การกระทำของเราบางสิ่งที่เราต้องพบเจอถ้าเราตระเตรียมตนดี ไม่ว่าจะเป็นคลื่นลมแรงซัดแค่ไหน ถ้าเรามีจิตมีความหมายที่ดีเนี่ยคุณค่าของชีวิตก็เกิดขึ้นได้ ก็จะมีผู้คนรำลึกนึกถึงรวมถึงสร้างประติมากรรมต่างๆ ที่เป็นคุณค่าแท้คุณค่าที่ดีต่อเรา ในการรำลึกนึกถึงตัวเราด้วย ฉะนั้นในมิติเรื่องของการเรียนรู้ก็คือการที่กลับมาให้เราได้เข้าใจความจริงว่า ถ้าเราอยู่อย่างเป็นสุขเวลาที่เราจากไปเราก็จะไม่ทุกข์หรือว่า มีความสุขกับชีวิตได้ง่ายฉะนั้นคือการอยู่เย็นแล้วก็ตายจากไปอย่างสงบสุข ก็เป็นเรื่องราวหนึ่งในชีวิตที่สามารถถอดบทเรียนได้จากแหล่งหรือสถานที่แห่งนี้นั่นเองนะครับ ก็ขอธรรมะสวัสดีกับทุกท่านที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ